พอพูดถึงเรื่องโควิด -19 ก็ต้องย้อนไปดูต้นตอของโรคนี้นะคะ ก็คือมาจากเมืองอู่ฮั่น ซึ่งล่าสุดค่ะ องค์การอนามัยโลกก็เตรียมส่งคณะผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่ที่เมืองอู่ฮั่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะหาต้นตอของเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด -19 หลังจากที่ใช้เวลาเจรจาขอเข้าพื้นที่นานหลายเดือนเลยทีเดียวค่ะคุณณฐามีรายงานนะคะว่าคณะนักวิทยาศาสตร์อย่างน้อย 10 คนจากองค์การอนามัยโลก จะเดินทางไปยังเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยของจีน ในเดือนมกราคม 2564 ค่ะ เพื่อที่จะค้นหาคำตอบเกี่ยวกับต้นตอของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ว่ามีที่มาจากเมืองอู่ฮั่นจริงหรือไม่ คาดว่าจะใช้เวลาสอบสวนประมาณ 4-5 สัปดาห์ด้วยกันค่ะ นักชีววิทยาขององค์การอนามัยโลกเปิดเผยเป้าหมายของการสอบสวนในครั้งนี้ว่าไม่ได้ต้องการจะหาคนที่ทำผิด หรือจะกล่าวโทษว่าประเทศใดเป็นต้นตอของการแพร่เชื้อ แต่จะให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เพื่อป้องกันการระบาดในลักษณะเดียวกันนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกค่ะ หลังจากที่ประเด็นที่มาของโควิด -19 ก็ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมานานหลายเดือน โดยเฉพาะระหว่างจีนและสหรัฐค่ะ ก่อนหน้านี้ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่ก่อโรคโควิด -19 มีที่มาจากตลาดสดในเมืองอู่ฮั่น ซึ่งนอกจากจะมีการค้าขายของสดแล้ว ยังมีสัตว์ป่าหายากจำหน่ายอีกหลายชนิดด้วยกันค่ะคาดว่าไวรัสดังกล่าวน่าจะแพร่กระจายจากสัตว์สู่คนภายในตลาดแห่งนี้ ขณะที่การสันนิษฐานของบางกลุ่มเชื่อว่าไวรัสตัวนี้เป็นฝีมือของมนุษย์ที่อาจจะเล็ดรอดออกมาจากห้องทดลองในเมืองอู่ฮั่นถึงแม้ว่ามันจะไม่มีหลักฐานยืนยันก็ตามค่ะ